มาพักที่นี่นะครับที่นี่แล้วก็ห้องที่แพงที่สุดเหมือนกันทุกคน
สองพัน บาทใน สองพันบาทเนี้ยก็ยังไม่หมดซื้อของกินก็แล้วของฝากก็แล้วก็ passive แบบเกือบเดือนละสองหมื่นอะสองหมื่นในอสังหาค่ะ
อืม อืม ไม่ อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็น อี พี พิเศษนะครับซีนะครับกับคุณไอนะฮะเราอยู่ที่เชียงใหม่เจ้านะฮะก็ที่พักของเรานะครับก็อยู่ที่แม่กำปองเนาะเอออ้าวตะกี้เขาเลยกันแล้วสวัสดีครับ
เจ้า
ใช่คนขับรถมารับแล้วทุกคนเราต้องจอดข้างล่างนะฮะโอเคเราก็ขนของนะครับไปนะฮะรถมารับเราแล้วนะครับแต่เราลงไปข้างล่างนี่นี่ข้างล่างจะเป็นเนรมิตนี่เราเคยมาพักแล้วนะครับกับลานาไว้เนาะแล้วก็เรามาพักที่นี่นะครับที่นี่แล้วก็ห้องที่แพงที่สุดเหมือนกันทุกคนเมื่อวานเราก็ไปพักที่ไหนนะเมื่อคืนเราไปพักโรงแรมใหม่จีนิมมานก็เป็นห้องที่พรีเมียมสุดในโรงแรมเหมือนกัน
จีจี ถามว่าเอาเงินที่ไหนเที่ยว
เขาหัวเราะสะใจมากเลยอะทุกคน
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าเกิดว่าคุณมีชีวิตอยู่ในแวดวงอสังหา
เหรอ เหรอ เหรอ
มันจะมี
เหรอ
passive income ในอสังหาเที่ยวครับผมการใช้ชีวิตแบบที่ชาญฉลาดคือการสร้าง
เหรอ อุ้ย นี่หลบเขา
asset ไว้ให้ได้เยอะมากที่สุดในวันที่เรามีอายุที่ยังสามารถที่จะลงทุนได้อ่าอย่างพนักงานประจำอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องใช้เงินลงทุนกันเลย
อือฮึ ทำงานได้ อืมอืม
เขาใช้แค่สลิปเงินเดือน
อืม
แล้วก็อายุงานนะคะ
อุ้ย อุ้ย ไม่อยากจะดูข้างล่างเลยแบบ
เทคนิคการใช้เงิน passive ในอสังหาเที่ยวเลยนะคะ
เรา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 ขอให้ทุกคนชมทางนิดนึง
สู้มากเลยนะ
รถก็สู้มากขนาดรถคันเล็กๆทางก็สู้มากโอ้ยอันนี้คือทางลงเขานะครับดูดิทำห้องเพิ่มจริงๆที่นี่มีแค่สามห้องนะจ๊ะทุกคนต้องจองต้องจองล่วงหน้านะครับจองล่วงหน้า
ทางก็สู้กับ โอ้ยดี ใช่ไหม
<laughs> วันนี้เราใช้แรงงานคุณไอนี่นี่ที่พักเรานะครับนี่เข้าไปเลย
ชอบมากเลย
ดีไหมติดน้ำเลยเนี่ย ว้าวอุ้ยมีคนตื่นเต้นทุกคนอุ้ยติดริมแม่น้ำเลยนะจ๊ะ อันนี้คือพื้นที่ทั้งหมดของเรา วี ไอ พี ไหม
ค่ะ
นี่ Exclusive
ค่ะเชิญเลยค่ะ
Exclusive สุดๆทุกคนดูดูสก่อนอันนี้นี่คืออาณาจักรของเราเดินเดินทั้งหลังคือของเราแล้วก็บริเวณรอบข้างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีโซนในส่วนของบาร์บีคิวด้วยนะครับแล้วก็รอบข้างเนี้ยเป็นของเราทั้งหมดนะฮะไม่มีใครเห็นเราว่าเราทำอะไรชอบมากนะฮะ วันนี้เรามีคนมาปิ้งย่างให้นะจ๊ะอุ้ยมุมนี้สวยมากเลย
ดอย
ทำไมสวยขนาดนี้
ติดดอย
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 หน้าตาก็ไม่แต่งคิ้วก็ไม่เขียน หน้าสด ตลอด วันนี้วันที่สองนะครับ คุณไอเขาหิว <laughs> เขาซื้อทุกอย่าง เขาซื้อทุกอย่างเลยนะที่กินได้นะ พอหิวปุ๊บก็
ซื้อทุกอย่าง
ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าเราจะไม่เลือกนะครับ เราใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเลือกนะอยากกินอะไรก็กิน ซื้ออะไรก็ซื้อ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับแม่กำปองนะครับหมดกินร้านกาแฟที่นี่นะครับ
ร้อยสี่สิบบาท
มีน้ำอยู่ข้างล่าง ที่นี่แม่กำปอง นี่ ดูทุกคน โอ้โห อันนี้อะไร อะไรเนี่ย เสื้อเท่าไหร่นะ
เสื้อคนหลายใจ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หมวกล่ะ
หมวกคนสองใจ
ไม่สองใจอะเป็นสิบ
มากกว่าสองเหรอ หมวกคนสิบใจ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กางเกง
กางเกงนิมมาน พันเก้าเก้า
รองเท้า สามพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
กระเป๋า
กระเป๋าตุ๊ชชี่สนเจิ้นเกรดเอแสนกว่าบาท เนี่ยใช้เงินยังไม่หมดเลยนะ
เหรอ ทุกคนจบคลิปแล้วฮะเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ไปเหมาร้านมาใช่ไหมตะกี้
ใช่ ใช้เงิน passive ในอสังหา กี่ครั้งครั้งก็จะพูดแบบนี้แหละ พูดให้คุณรู้สึกหมั่นไส้ดิฉันไปเลยเนาะที่เราจะบอกว่าวันนี้เรามาอยู่ที่แม่กำปองใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เป็นดอย
ใช
ดอ่ยหนึ่งเนาะ ก็ช้อปปิ้งนั่นแหละอยู่ประมาณสองพัน
มาใช่ไหม
บาท ใน สองพันบาทเนี้ยก็ยังไม่หมดซื้อของกินก็แล้ว
อืม อืม
ของฝากก็แล้ว เหมาหลายๆร้านก็ยังไม่หมด
อืม แต่ว่าจริงๆอ่ะคือเรามาเที่ยวในช่วงวันที่เขาทำงานกันเนาะ
อ๋อ ใช
วันวันพุธ
่ถ้าเรานะวางแผนการสร้าง passive income ในอสังหาใช่ไหม คุณก็จะมีเวลาเหลือ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เลือกได้
อืม
เลือกเวลาจัดสรรเวลาอยากเที่ยวก็เที่ยวได้นะ
อืม อืม
ไม่ต้องรอแบบว่าเทศกาลวันหยุดแล้วแบบมาแย่งกันเที่ยวอะ แล้วมันไม่โอเคเนาะ
อืม ใช่ ถูกต้องครับ
อ่า
อันนี้แหละก็คือจากมันเริ่มต้นจากการวางแผนแหละ
แล้ว
เพราะว่าก่อนที่พวกเราจะมีชีวิตแบบนี้เราก็วางแผนมาก่อนเหมือนกัน
ถูกต้อง ใช้เวลาวางแผนในอสังหาคือมองภาพรวมในระยะยาว
อืม
แต่ถ้าวันนี้เราทำงานอยู่
อืม
เรายังแบบเฮ้ยอายุน้อยๆอาจพูดเลยว่าปัจจุบันนี้นักลงทุนอะอายุประมาณยี่สิบสี่
อืมอืม อืมอืม อายุน้อย
ยี่สิบห้า
อืมอืมอืม
เริ่มลงทุนในอสังหาแล้ว แล้วก็วางแผนแล้วก็ประมาณสักห้าปีอย่างเงี้ย
อืม
คือการเงินทุกอย่างอะหลังจากที่ลงทุนไปอะภายในระยะเวลาปีแรกอะมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการเงินอยู่แล้ว
อืม อืมใช่
อย่างเคสล่าสุดวันนี้ที่เราเห็นกันเนาะน้องปอลงทุนในอสังหา
อ๋อ น้องปอก็มาเที่ยวเชียงใหม่เหมือนกัน
มาเที่ยวเชียงใหม่เหมือนกันเช็คอินเชียงใหม่เหมือนกันนะเราก็ passive แบบเกือบเดือนละสองหมื่นอะสองหมื่นในอสังหาค่ะอ่า
ทุกคน ไม่ อืม พอมี passive ปุ๊บก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเราจะหยุดวันไหน
ใช่
มันสามารถวางแผนได้ต่อให้เราทำงานประจำนะ เราก็จะไม่เสียดายว่าเราต้องทำโอทีต้องแบบรอมีโบนัสหรือเปล่า
อืม
เพราะในอสังหาให้มากกว่าโบนัสนะจ๊ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานประจำสิ่งที่มีค่าที่สุดคือสลิปเงินเดือนเอาออกมาวางแผนตัวเลขวางแผนเครดิตเพื่อสร้าง
อืม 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 อืม
value asset คืออสังหาเป็นคอนโดแล้วเอามาปล่อยเช่าซึ่งการดูแลพูดง่ายๆเลยคุณก็ต้องเลือกกับทีมงานของพวกเราเนี่ยแหละที่ดูแลเป็น
อืม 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 ใช่
one stop service แล้วคุณจะแบบไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยฉันจะไปรอดไหมในในในสำหรับในอสังหาเพราะว่าพวกเราด้วยมืออาชีพเนาะประสบการณ์ก็ประมาณกี่ร้อยห้องแล้วตอนเนี้ย
อืม อืม ใช่ โอ้โห เสร็จร้อยกว่าห้องนะที่ดูแลนะทุกคนแหละ
อ่าไม่หวั่นไม่ไหว ถ้าเกิดมีปัญหาจริงนะนักลงทุนก็คงมา ดีดดิ้นร้องวีดวิวปิดปีดแล้วเนาะก็เนี่ยแหละในการลงทุนในอสังหาสำหรับพนักงานประจำไม่ใช้เงินลงทุนนะคะใช้แค่สลิปเงินเดือนแต่ต้องนำมาต่อยอดให้เป็น
อืมอืม อืมอืม อืม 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 ครับสำหรับพนักงานประจำคนไหนนะครับที่มีรายได้รับรายได้ห้าหมื่นบาทขึ้นไปนะฮะอยากที่จะเป็นเจ้าของอสังหาปล่อยเช่าที่สามารถทำเงินห้าหลักนะครับทุกเดือนนะย้ำว่าทุกเดือนนะครับแล้วก็สามารถที่จะ plan ตัวเองได้เลยว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับไม่ต้องง้อโอทีไม่ต้องง้อโบนัสนะฮะก็ฟินๆนะนะทุกคน
ใช่ เลือกการเที่ยวแบบไหนก็ได้จริงๆนะอ่ะ
เออใช่ใช่เลือกกันอืม
มีหลากหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกก็คือถ้าสภาพการเงินมันอยู่ในสภาวะที่เราสบายใจแล้วก็เป็นผู้เลือกได้เนาะอ่าโอเค
อืม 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 โอเคครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องทูวิซีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับช่องที่จะทำให้พนักงานประจำมีรายได้ หกถึงเจ็ด หลักจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย